I don't wanna see you. I don't wanna fear you tonight. You don't wanna know me. You just wanna make sure you're right. I'm gonna be the one for another one. Maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one. I don't wanna feel you tonight.
นะโช้คเนี่ยไปซื้อใหม่ก็หมื่นเก้า ล้อแม็กยางจัดทรงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จอเจอไพโอเนียนะภายนงภายในศาสตร์แบบนี้นะครับ เหมือนซื้อรถคันไม่กี่บาทนะครับ แล้วก็มันเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยไง ประหยัดนะครับ
Can I hear you? Got me.
สวัสดีครับผมวันนี้BigChornรถบ้านนะครับกลับมาพบกับ เอฟ ซี ทุกท่านอีกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ป้านะอาน้องเนิงนุ่งเนิ่งนะฮะก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถยนต์ mazda2 นะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะรถมือเดียวป้ายแดงเลยเครื่องยนต์ พันห้าร้อย เกียร์กระปุกนะครับตัวนี้มีถุงลมสองใบนะครับแอร์แบ็กคู่นะครับแล้วก็จัดทรงนะคันนี้มีล้อแม็กแท้นะครับ ENKAI แท้นะแล้วก็เดินท่อใหม่นะครับท่อเสียงนุ่ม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 หรือทุ้มก็ไม่รู้นะฮะทุ้มมากๆเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ตัวนี้มีโช้คด้วยนะเออโช้ค H-Drive นะครับแต่ว่ามูลค่าของแต่งนี่ผมว่าน่าจะมีรวมๆสามหมื่นแล้วนะครับราคาที่ผมจะมาขายในวันนี้นะครับก็คือ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับตำหนิจะมีอะไรนั้นเดี๋ยวผมจะไปชี้ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับแต่ว่าก็ฟังราคาเอาไว้ก่อนเลยนะครับเผื่อคุณผู้ชมจะได้ ตัดสินใจถูกนะแล้วก็จะได้ดูคลิปนี้ต่อจะได้ไม่ต้องเสียเวลาชีวิตนะครับถ้าเกิดว่างบประมาณไม่ถึงเนี่ยคุณผู้ชมก็เคลียร์ไปเลยนะปิดไปเลยนะฮะแต่ก็ขออย่างเดียวนะครับเวลามีโฆษณานะครับกดดูให้บิ๊กชอนหน่อยนะเผื่อจะได้ค่าขนมน้ำชงน้ำชาให้ไอ้เจ้าตัวเล็กนะครับนะครับอ้าวโอเคครับไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันฮะ ครับคุณผู้ชมคันนี้นะฮะเดี๋ยว present นิดนึงก่อนนะรายละเอียดนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะแล้วก็เป็นรถมือเดียวนะครับป้ายแดงครับแค่เจ้าของเนี่ยรีไฟแนนซ์บ่อยเท่านั้นเองครับคันนี้รถทะเบียนนครปฐมนะนี่คนอยู่ในเมืองนี่เองนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าบ้านนี้แต่งรถนะครับมีแต่รถสวยๆ clean clean ทั้งนั้นเลยนะครับคือแต่งแบบแต่งแบบดูดีอะนะครับแล้วก็ใช้ของดีด้วยครับตัวนี้เป็นล้อแม็ก ENKAI แท้นะนะครับไม่ผมไม่สับออกด้วยนะครับตำหนินะจะมีแค่สีฝากระโปรงหน้านะครับกับกันชนหน้านิดนึงนะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกว่าอาการประจำตัวของรุ่นนี้เลยนะ Gen หนึ่งนะ มาสด้าสอง Gen หนึ่งก็คือ rack นะครับก็ต้องบอกว่ามี rack ดังด้วยนะนะครับแต่ช่วงล่างอื่นดีหมดเลยนะคุณผู้ชม นะฮะมีเท่านี้เองนะครับคุณผู้ชม นะครับเป็นอาการประจำตัวของรุ่นนี้นะคือ rack นะคุณผู้ชมครับนี่ผมบอกในคลิปแล้วนะเดี๋ยวคุณผู้ชมบอกเอ๊ะมาขับแล้วมันกุกกักแต่ต้องบอกว่าเวลาวิ่งปกติไม่มีอะไรครับขับดีมากๆเลยนะครับช่วงลงช่วงล่างดีหมดเลี้ยวเลี้ยวไม่มีดังเลยนะครับมีแค่ rack แค่ตอนที่ทางขรุขระเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับอ่านี่ผมก็แจ้งเอาไว้นะนะครับด้านท้ายนะครับมีสเกิร์ตหลังนะครับแล้วก็มีสเกิร์ตบันไดข้างซ้ายขวานะนะครับท่อนี่เสียงนุ่มมากๆนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังด้วย นะครับอ่ารถสวยนะเดี๋ยวมาดูกันฮะตรงที่จุดที่ผมบอกนะ ที่มันจะมีตรงนี้ นี่อะไรเนี่ย เอ้ยไม่ใช่นะแล้วก็คันนี้มีประกันชั้นหนึ่งด้วยนะครับภาษีหมดสิบเจ็ดพฤศจิกายนหกแปดนะครับนี่คุณผู้ชมเห็นไหมสีฝาโปรงหน้า นี่ฮะอันนี้สีโป๊นะนะครับหนานิดนึงแต่รถไม่เคยชนหนังนะครับข้างหน้านี่มีแลกเกอร์ลอกนะคุณผู้ชม มีเท่านี้เองนะ นะฮะ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เอ่อต้องติดเป็นว่า เก้าหมื่น ทอนบาทเดียวนะครับคันนี้รถสวยจริงๆนี่คุณผู้ชมเห็นจากตอนนี้เนี่ยคือกล้องนี้ไม่ได้แต่งอะไรนะมันเหมือนกับตาเนื้อเลยนะเพราะว่าผมใช้โทรศัพท์ค่อนข้างดีนะครับตั้งใจเอามารีวิวโดยเฉพาะเลยนะครับไม่เอาฟุ้งฟริ้งเอาละครับเดี๋ยวไปดูต่อในห้องเครื่องกัน เอาละครับคุณผู้ชมมาดูกันต่อที่ห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวไฟหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะขัดให้นะ ไฟหน้าขัดให้นะครับผมบอกว่าห้องเครื่องเนี่ยผมไม่ได้ทำความสะอาดนะนี่ เปื้อนยังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าคือบ้านเนี้ยเขาแต่งรถหรือว่าทำรถเนี่ยค่อนข้างคลีนอยู่แล้วเขารักษารถมากๆเลย นะครับนี่เพจไอ้ตรงนี้นะ Mazda Thailand นะครับนี่ Auto Alliance Alliance นี่ นะครับคือสติกเกอร์เดิมๆของเขานะครับนี่น็อตก็มีขยับบ้างนะเพราะว่าทำสีฝากระโปรงหน้าไปอย่างที่ผมชี้ดูนะครับแต่คันนี้มันปลอดภัยห่วงก็ตรงนี้ว่าเป็นเกียร์ธรรมดาขาอาจจะต้องแข็งแรงนิดนึงนะคุณผู้ชมแล้วก็คันนี้ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะขับดีขับสนุกนะแล้วก็ทรงสวยแบบนี้นะผมคิดว่า ใจละลายกันเนี่ยนะครับมาฮะเดี๋ยวไปดูการขับขี่นิดนึงก่อนที่จะดูภายในครับ ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาขับกันสั้นๆนิดนึงนะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น มาสด้าสอง ที่ขับดีคันหนึ่งเลย นะฮะคือถ้าไม่รวมแหลกรวมนิดนึงนะ <laughs> ขับดีมาก แล้วรถผมรู้สึกว่ามันจะพุ่งกว่ารถทั่วไปด้วยนะคิดว่าน่าจะทำมาบ้างนะอาจจะเป็น ไม่แมปก็อาจจะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่เป็นมาเลย เสียงท่อเพราะมากๆเลยนะครับแล้วก็เกียร์เนี่ยแน่นนะครับไม่ไม่เฟิกอะนะฮะ ว่าผมขับมานี่ร้อยยี่ร้อยสามตลอดเลยแล้วก็ช่วงล่างคันนี้แน่นนิ่งมากๆนะครับถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่รวม rack นะคือตัวส่วนช่วงล่างกับ rack มันมันคือคนละส่วนกันนะครับเพราะว่าตัว rack เนี่ยมันจะเป็นตัวบังคับเลี้ยวเนาะจริงๆของใหม่ไม่แพงนะคุณผู้ชมครับ สี่พัน กว่าบาทนะ Shopee Lazada นะฮะ นะครับแต่ว่าผมก็ขายราคา แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคุณผู้ชม ลองคำนวณดูนะผมว่าคุ้มแหละนะโช้คเนี่ยไปซื้อใหม่ก็ หมื่นเก้าพัน ล้อแม็กยางจัดทรงมาเรียบร้อยแล้วนะครับจอเจอไพโอเนียนะภายนงภายในศาสตร์แบบนี้นะครับเหมือนซื้อรถคันไม่กี่บาทนะครับแล้วก็มันเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยไงประหยัดนะครับในอนาคตก็ก็ปลอดภัยหายห่วงนะ ทรงสวยๆแบบนี้นะครับไปครับเดี๋ยวไปดูกันในช่วงต่อไปนะครับ มาเลยครับหลังจากไปดูการขับขี่มาแล้วนะคุณผู้ชมคงอยากเห็นภายในเต็มๆนะครับคันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะแล้วก็มีตัวล็อกเกียร์ข้างล่างด้วยนะครับล็อกคันเร่งอะล็อกเบรกนะครับแล้วกุญแจมีสองดอกนะมีชุดหนึ่งกระจกไฟฟ้าตัวนี้พับกระจกมองข้างไฟฟ้าด้วยนะ นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยดูเพจเพจ นี่เดิมๆนะครับภายในเป็นสีครีมนะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะเนี่ยสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับตัวนี้เป็น เอ่อตัวถุงลมคู่หน้านะครับ มีตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นนะครับแอร์แบ็กคู่นะ นะครับ เดี๋ยวผมแล้วก็หัวโค้งหัวเกียร์ดูสปอร์ตดีนะครับ เลขไมล์แสนแปดนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะ เครื่องติดง่ายมากเลย และเสียงท่อเพราะมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ ฮีเตอร์ยังอยู่นะครับ แอร์อุ่นนะครับ เอาไว้ใช้หน้าหนาวเผื่อขับขึ้นเหนือได้นะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะแถม ยู เอส บี บลูทูธให้นะครับ อ่า เป่าลมนอกอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ประกันภัยนะครับ book service อยู่นี่นะ มีประกันด้วยนะ ประกันชั้นหนึ่งเหลือถึงตุลานะครับ สามารถไปทำเคลมต่อได้เลย นะครับ เออ สามารถไปต่อเป็นชื่อเราอะนะครับ ต่อเนื่องนะครับ เบี้ยประกันตัวนี้มันอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ถ้าผมเปิดดูวันนะ อันนี้เป็นไฟกิ่งนะครับ ตัวเบาะก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ มีรอยบุบเฉยๆ นะ แล้วก็มีรีโมทด้วย ตัวนี้ Pioneer นะวิทยุ เอ่อ ไม่ใช่ตัว Android นะครับ สามารถเล่น ซี ดี ได้นะ ตัวพวกนี้ก็วัดได้จริงนะ มีบาร์ มีเอ่อ temp มีวัดความร้อนของ เอ่อ น้ำมันเครื่องนะ แล้วก็มีวัด water นะครับ วัดความร้อนของน้ำนะครับ โอเค นะฮะ มาดูกันต่อเลยครับ กุญแจรีโมทมีทั้งหมดสองชุดนะ ในเบาะด้านหลังนี่ก็จะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับ ตัวพรมเป็นพรมกระดุมนะครับ นี่รถสวยเลยไม่เคยชนหนักนะ ราคานี่ <laughs> ผมว่าผมขายถูกไปด้วยซ้ำนะ ตาม ทั่วไปก็ต้องจะขายอยู่ เก้าหมื่น กว่าบาท นะครับ แล้วผมไม่ลดเลยนะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วยค่าน้ำมันนิดนึงนะฮะ แต่มาต่อเยอะๆก็อาจจะต้องให้ดูคันอื่นก่อนนะ ไงก็อย่าโกรธกันนะครับ เฉพาะนี่ยางเยิง ยางกู๊ดเยียร์นะ ล้อคือที่มันคือล้อแท้ ตามจริงผมมีผมมีล้อไอ้ ล้อ ที อี สามเจ็ดด้วยนะ แต่ว่าเป็นล้อเทียม ผมจะสลับก็ยังได้เลยคุณผู้ชมนะ จริงนะ ผมสลับก่อนที่จะรีวิวให้คุณผู้ชมดูอ่ะ คุณผู้ชมจะรู้เหรอ <laughs> นะครับ นี่โช้ค H-Drive Damper นะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ไม่แข็งนะ โช้คชุดนี้นุ่มนะครับ นุ่มเลยนะครับ ก็นุ่มหนึบอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมแถมยางเส้นนู้นให้อีกเส้นหนึ่ง แหมคุณผู้ชมบอกมึงกวนตีนกูแล้ว <laughs> นะครับ ต้องบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนตลกนะครับคุณผู้ชม มาต่อเนื่องเลยนะครับนะ ใน ช่วงฝาท้ายนะครับ นี่รถเดิมจริงๆนะฮะ อาบน้ำมารอบเดียว คือได้คันนี้ไปนะไม่ผิดหวังนะครับไอตัว rack เนี่ยถ้าจริงๆคุณผู้ชมมาขับเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกหรอกนะครับ แต่ว่าด้วยด้วยจะบอกว่าจรรยาบรรณก็ยังไงอยู่นะแต่เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้แหละนะครับ เราก็พยายามให้รายงานตรงที่สุดนะบางทีคุณผู้ชมอยู่ไกลๆแต่ว่าคุณผู้ชมแนะนำนะ ถ้าเกิดว่าทนเสียงทนเสียงรำคาญได้ก็ไม่มีปัญหานะครับยางอะไหล่อุปกรณ์ช่วยเหลืออยู่ตรงนี้นะครับ มีครบหมดเลยนะฮะก็เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับกับเจ้า มาสด้า สอง คันนี้นะ นะฮะนี่ หนึบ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 ไม่มีไม่มีลงมาทับหัวนะ เพราะว่าเจ้าฝากระโปรงหลัง มาสด้า สองเนี่ยมันจะหนักมากเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้โช้คเชิร์กดี มีกล้องถอยหลังด้วย เออใส่เกียร์ถอยก็จะโชว์นะครับ เอาละครับมาสรุปกัน คุณผู้ชมครับมาสรุปกันนะครับ คันนี้นะราคา แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ดูรถได้ที่หลังฟาร์มจระเข้สามพรานนะครับ หรือว่าตลาดธัญญา อ้อมใหญ่นะ ก็รับแลกเทิร์นทุกรุ่นด้วยนะครับ ใครมีรถเก๋งหรือรถกระบะเก่าๆเนี่ยอยากจะมาขับรถใหม่ๆหน่อยเนี่ยก็เอามาแลกเทิร์นกันได้นะครับ ก็ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับ ดูรถได้ที่หลังฟาร์มจระเข้สามพรานย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครชอบนะครับ หรือเอาไปให้ลูกขัดขับก็ได้นะ จริงๆ คันนี้เกียร์ธรรมดาเนี่ยมันขับสนุกแล้วก็ประหยัดน้ำมันกว่ารถเกียร์ออโต้นะ คือส่วนตัวผมผมชอบ เออ ขายังแข็งแรงนะพูดง่ายๆถ้าเกิดคุณผู้ชมขับเกียร์ออโต้ไปบ่อยๆเนี่ยระวังขาซ้ายจะลีบนะ เพราะว่ามัน มันมันมันไม่ได้ใช้อ่ะนะครับ มา พัฒนาเอ่อมา burn หรือว่ามาออกกำลังกายขาซ้ายกันเถอะนะครับ ด้วยการซื้อคันนี้ไป <laughs> แหมเขาเชียร์น่าดูเลยไหมเอาละครับ ก็วันนี้BigChorn รถบ้านขอตัวลาไปเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านติดตามนะครับ ช่วงนี้ก็ เอ่อ เอ่อเป็นกำลังใจให้กับทหารไทยนะครับโอ้โหช่วงนี้เขมรมันปั่นน่าดูเลยนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ ไม่ได้มีปัญหากับประชาชนเขมรนะครับ แค่ว่าเจ้าตัวเฮดเฮดเขาของเขาเนะโอ้โหซ่าน่าดูนะฮะ <laughs> เอาอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอวุ้นเส้น save หน้ากูไปแล้วเนี่ยกูซวยแล้ว <laughs> หยอกหยอกนะครับ แต่เขาคงไม่เอาหรอกเราตัวเล็กๆนะครับ เราก็แค่แซวนะ โอเคครับ วันนี้พี่ชอนบ้านขอตัวลาเลยครับ สวัสดีครับ